สวัสดีครับพบกันในรายการ สหวิทยาโหราครับนะผมอาจารย์ท็อปนะครับผู้ดูแล รายการในรอบนี้ก็มาเหมือนเดิมครับกดแชร์แล้ว ตามด้วยชื่อเล่น นะครับ และตามด้วยคำถามครับ นะ นะเข้ามากันได้นะครับคนละหนึ่งคำถามเท่านั้นครับสำหรับ รายการของเราในรอบนี้ ผมอาจารย์ท็อปนะครับผู้ดูแลรายการก็มาเหมือนเดิมครับ กดแชร์แล้ว นะตามด้วยชื่อเล่นครับและตามด้วยคำถาม นะ กดแชร์แล้ว ตามด้วยชื่อเล่น นะและตามด้วยคำถามครับถามเข้ามาได้ครับคนละหนึ่งคำถามเพียงเท่านั้น สำหรับรายการของเราในรอบนี้ครับ กดแชร์ออกไปครับคนละ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า แชร์ แชร์แล้วชื่อเล่นคำถาม นะ กดออกไปครับ นะมาครับนะ กดออกไป นะพิมพ์เข้ามาครับ แชร์แล้วชื่อเล่นคำถามนะ แชร์แล้วชื่อเล่นคำถามครับ ถามเข้ามากันได้ครับไม่เกินเพียงคนละหนึ่งคำถามเท่านั้น สำหรับรายการของเราในรอบนี้ สวัสดีนะครับทุกท่าน กดแชร์ออกไป นะ แชร์แล้วตาล คนที่ด้วยคนที่คุยด้วยเขาคิดยังไงจริงใจไหมไพ่บอกยังไม่จริงใจนะขอรับนะ ยังไม่จริงใจกับเรานะครับนะมาครับกดแชร์แล้ว ตามด้วยชื่อเล่น นะ และตามด้วยคำถามครับ กดแชร์แล้ว ตามด้วยชื่อเล่น แชร์แล้วเป่ายี่สี่สิบ คนลังคิดยังไงกับเรา นี่มันมาบอกเลิกเราอ่าที่มันมาบอกเลิกเรา ไพ่เขาบอกว่าเหมือนเขามีคน เขาเหมือนกับว่าเขาเขาสบายสบายครับให้ดูนะครับว่ามีคนอื่นซ่อนไว้หรือเปล่าว่าไพ่มันออกแนวนี้นะ ไพ่มันว่าไปอย่างนี้นะครับนะแชร์แล้วบาสวันนี้จะได้ไปต่างจังหวัด จะปกติไหมครับไปต่างจังหวัดจะปกติไหมครับ ไม่ปกติครับมันมีอะไรบางอย่างซ่อนไว้ครับนะ นะจะ วันนี้จะไปต่างจังหวัดนะ มาครับกดแชร์แล้ว ตามด้วยชื่อเล่น นะ และตามด้วยคำถามครับ <coughs> นะ แชร์ออกไปคนละ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า แชร์ แชร์แล้ว ตามด้วยชื่อเล่นนะครับนะ และตามด้วยคำถาม แชร์แล้วเงินที่รออยู่จะได้ไหมรัก มีโอกาสได้ครับ The Star ครับ แชร์แล้วคะแนนพี่แม็กคิด คิดยังไงกะแนนคะไพ่บอกว่ามันอยู่ที่เราอะครับ ถ้าเรานำดีเรื่องมันก็จบดีครับนะ มาครับ กดแชร์แล้ว ตามด้วยชื่อเล่น นะและตามด้วยคำถามครับ กดแชร์แล้ว นะ ตามด้วยชื่อเล่น นะและตามด้วยคำถามครับ ถามเข้ามากันได้ครับเพียงคนละหนึ่งคำถามเท่านั้น นะสำหรับรายการของเราในรอบนี้ครับกดแชร์ออกไป คนละ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า แชร์ แชร์แล้วอ้อมสุขภาพจะดีไหมไพ่บอกว่ายังดีอยู่ครับ นะ กดแชร์ออกไปนะ คนละ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า แชร์เท่านั้น แชร์แล้วชื่อเล่นคำถาม แชร์แล้วชื่อเล่นคำถาม ถามเข้ามากันได้ไม่เกินคนละหนึ่งคำถามครับสำหรับรายการของเราในรอบนี้ ดูที่คำว่าสดนะ แชร์แล้วขิงคนชื่อนัดเขาคิดยังไงกับหนูเขาบอกไม่รักแต่โทรมาทุกวันเขาพูดเล่นนะครับเหมือนเด็กครับ นะชอบเล่นเหมือนเด็กมากกว่าครับนะ นิสัยเขาเด็กๆอ่ะ เขาพูดไปงั้นๆนะปากมันพูดไปงั้นๆนะมาครับนะ กดแชร์แล้ว ตามด้วยชีเรนส์ นะ และตามด้วยคำถามครับ แชร์แล้ว ชีเรน และก็คำถาม ใครที่ต้องการดูดวงเป็นส่วนตัวครับติดต่อได้ตามนี้ครับ Facebook ครับโอสิริกรอภิรัตน์ครับนะมีค่าครูนะครับขอพร้อมโอนก่อนดู นะตามนี้ครับ อ่าและผมครับ ตามนี้ครับถ้าไม่มีผู้แชร์ขึ้นเหนือชื่อหรือไม่แชร์จริงผมจะไม่ตอบด้วยประการทั้งปวงเพราะว่าไม่แชร์จริงครับนะไอพิมพ์แชร์หลอกใครๆก็พิมพ์ได้ครับแต่แชร์จริงจะมีคำว่าผู้แชร์ขึ้นเหนือชื่อ นะอามาครับ มา ติดต่อดูดวงขอพร้อมโอนก่อนดูนะหลังไมค์อ่ะ แชร์แล้วกวางอันนี้แชร์จริงครับแชร์แล้วกวางหนูกับแฟน ใช่เนื้อคู่ไหมผมดูแค่ว่าดีหรือไม่ดีผมไม่พูดถึงเรื่องเนื้อคู่นะไพ่บอกว่าดีนะปัจจุบันนะครับ นะ เข้ามาครับกดแชร์แล้ว ตามด้วยชีเรน นะ และตามด้วยคำถามครับ ถามได้ไม่เกินคนละหนึ่งคำถามดูที่คำว่าสด นะมีแชร์ปลอมแชร์แม้เยอะแยะเลย นะแปลกนะครับนะมาครับกดแชร์ออกไป คนละ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า แชร์ แชร์แล้ว เอาจ๋า จ๋าแฟนรักคิดถึงเราเหมือนที่เราพูดกับ เหมือนที่พูดกับเราไหมคะอยู่ไกลกันแฟนค่ะ เขาคิดถึงเราครับนะ ไม่ขึ้นก็แปลว่าไม่ได้แชร์สาธารณะครับนะ แปลไม่ได้เปิดสาธารณะนะครับถ้าเปิดสาธารณะจะขึ้นผู้แชร์ครับนะ แชร์แล้ว เชเรน นิ่ม เพิ่งกลับมาคุยกับพี่พัด เขาอยากคุยอยากเจออีกไหมไพ่บอกยังครับ ไพ่มันแปลกๆนะไพ่มันเหมือนกับทะเลาะกันระวังทะเลาะกันนะ มาครับ เหลือเวลาอีกสองนาที นะถ้าไม่เปิดแชร์สาธารณะมันก็ไม่มีขึ้นนะครับนะ มาครับกดแชร์แล้ว ตามด้วยชีเรนส์นะ แชร์แล้ว น่าออกรถจะดีไหม ไพ่บอกยังไม่น่าออกครับเป็นไพ่ดาบครับอุปสรรคเยอะ ช่วงนี้การเงินมันมันมันเหมือนกับว่าไม่น่าไม่เหมาะการอันออกครับช่วงนี้ เหมือนต้องรอให้พ้นช่วงนี้ไปพักหนึ่งก่อน นะ มาครับ แชร์แล้ว ชีเรนส์ คำถาม แชร์แล้ว คือผมบอกไปแล้วว่ามันยังไม่เหมาะการออกรถเป็นไพ่ดาบคุณก็จะถามซ้ำนะเออ นะชื่อนาแล้วก็อิง นาจะออกรถผมตอบไปแล้วคุณก็ฟังผมมั่งสิคุณไม่ฟังผมเลยอ่ะคุณจะถามลูกเดียวอ่ะ คือผมบอกว่ามันยังไม่เหมาะการออกคุณต้องฟังผมแค่นี้แหละผมตอบว่าไพ่มันบอกงี้ผมก็บอกงี้ คุณจะให้ผมไปบอกตามใจคุณผมก็ทำให้ไม่ได้ นะ แชร์แล้วแฟนมีสิทธิ์จะได้โบนัสเปล่า ไม่ดูครับคุณไปถามคำถามแฟนครับไม่ใช่คำถามคุณถ้าใครไม่ให้เจ้าชะตาผมก็จะไม่ตอบนะ ไปถามแทนกันไม่ได้เพราะว่าดวงชะตาใครก็ดวงมันครับนะ อ่า อ่ะมา เอาละหมดเวลาละผมไปก่อนครับสวัสดีครับ